วันนี้มีเหรียญปั๊ม เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญออกที่วัดโคนอนเมื่อปี 15 นะครับ ปี 15 ข้างหลังเนี่ยเป็นยันต์ห้า ยันต์ห้าเขาจะดูก็คือลักษณะการวนยันต์เนี่ยจะมีอักษรวนรอบอักษรนะโมพุทธายะ 5 จุดนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 เป็นนะโมพุทธายะ หลังยันต์ห้า จะสร้างเมื่อ พ.ศ. 15 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเงิน หน้ากากทอง เป็นบล็อกนิยม เขาเรียกบล็อกหน้าเณรนะครับ วิธีการดูพระแท้เนี่ย เพื่อนๆ บล็อกหน้าเนี่ย บิดเหรียญสักนิดหนึ่งให้จำเสี้ยนพื้น เหรียญนี้จะมีเสี้ยนพื้น บล็อกหน้าเห็นไหมครับ บล็อกหน้าจะเห็นเสี้ยนพื้น จำหน้าว่าเป็นหน้าเณร แล้วหน้ากากทองเนี่ย ทองคำแท้นะครับ ต้องเป็นทองคำแท้ ปั๊มเป็นองค์หลวงปู่แล้วก็มาประกบรอย ประกบรอย ที่เหรียญเงินนี่ก็ปั๊มมีหน้านะครับ ปั๊มมีหน้า แต่จะเป็นทองคำเฉพาะหน้ากาก เป็นหน้ากากนะ เห็นไหมครับ เสี้ยนพื้น ส่วนบล็อกหลังเนี่ย เพื่อนๆ ต้องจำเหรียญนี้นะ วิธีสังเกตเหรียญเก๊เนี่ยจำง่าย คือเหรียญเก๊เนี่ยรูเจาะจะใหญ่ แล้วไม่มีเนื้อปิ้นเท่านะ ไม่มีเนื้อปิ้นเท่า ตัวตัดก็จะเป็นการตัดเหรียญช่วงหลัง 2500 คือใบตัดกินครึ่งใบอะ ครึ่งใบแล้วก็มีรอยฉีก เห็นไหมครับ มีรอยฉีกขาด รอยฉีกขาด เหรียญเงินมันจะสะท้อนตานิดหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ ให้จำมีเสี้ยนพื้น แล้วก็จำบล็อกนิยมต้องหน้านี้ หน้าอย่าเพี้ยน นั่นคือหน้าเณรนะครับ คือหน้าเณร โอเคครับ